สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดส้มตำปูปลาร้านะครับ กินกับปลาเผาตัวใหญ่ๆ นะครับ พี่น้อง มื้อนี้คิดอยากกินปลาเผาครับพี่น้อง จัดมาเลย โอ้โห ร้อนๆ ตัวใหญ่ๆ เลย แซ่บๆ มาเด้อครับเด้อนะครับ อันนี้หนังมันซื่อๆ เนาะ แต่ว่าเอากรรไกรตัดออกเรียบร้อยนะครับ เฮาก็สิฉีกออก มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำกันครับ ลมหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หนาวแล้ว หนาวแล้ว อีสานบ้านเฮา มื้อเช้านี้ 16 องศาครับ หนาวคักหนาวแน่ ปลาตัวใหญ่ๆ พู้นน่ะ ชิ้นใหญ่ๆ เลย หวาน ผักกาดดอก หม่องแซ่บมันอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง อยู่อันนั้นมัน ส้มตำเผ็ดๆ เข้ากันแฮง โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอด คันปลาสดๆ เนื้อมันหวานเนาะ คุยเอาเนื้อปลา คุยเส้นบักหุ่งบัดนี้ อื้อหือ เข้ากันมาก ช่วงนี้อากาศหนาวพอดีครับ เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนเกี่ยวข้าวครับ อยู่บ้านนี่บ่ได้เกี่ยวแล้วครับ บ่มีข้าวแล้ว ซื้อกินเอา <laughs> เฮ็ดอ้อยเบิด สุดยอด สมอยากครับ หาตัดผมอยู่นี่หลายอาทิตย์แล้วพี่น้อง มื้อวานนี่ไปกะร้านปิด ผมยาวคัก ร้านประจำปิด มื้อนี้สิไปส่องเบิ่งอีก แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ เอาจั่งใดดี แซ่บคักพี่น้อง โอ้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด คักพี่น้อง สุดยอด แซ่บคัก แต่ว่าอิ่มครับบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ